ในจังหวัดศรีสะเกษบนรถโมบายค่ะ
ร้อยสามสิบห้านิโลกิตัง หาปั๊บ ลงมาแก้ตรงนี้เลยดีมากอันนี้เป็นตัวอย่าง ตามอยู่ สิบ มีห้ายาล้างจานแปดอย่างที่สิบ เป็นออกไปสาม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 สิบวันนะ
และนี่คือ ประชาชนของกระทรวงพาณิชย์นั่นเองขอเสียงปรบมือดังๆแห้งมีเต็มเลยนะครับใครที่สนใจฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ที่จังหวัดศรีสะเกษโดยมีรถโมบายทั้งหมด สิบห้า คันด้วยกัน ที่จะตระเวนไปทุกวันสินค้าทั้งหมดมี เจ็ดสิบสาม รายการบริโภคและสินค้าอุปโภคต่างๆลดราคาสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอย่างไรก็ตามที่ขอเรียนเพิ่มเติมก็คือว่า ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษ แต่กระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการ โครงการโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนตระเวนไปทุกจังหวัดทั่วทั้ง ประเทศ โดยเฉพาะ ใน สิบ จังหวัดล็อกดาวน์ที่จะมีผลในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ก็จะมีโครงการนี้เดินหน้าเป็นกรณีพิเศษที่จะเพิ่มจำนวนรถเฉพาะใน สิบ จังหวัดล็อกดาวน์โดยใน หก จังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลจะมีจำนวน หนึ่ง และ สี่ จังหวัดชายแดนใต้อีกจำนวนหนึ่งรวมแล้วทั้งหมด สามร้อย คันด้วยกันที่จะตระเวนไปในช่วงล็อกดาวน์และราคาสินค้าก็จะถูกเป็นพิเศษเช่นเดียวกัน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในการเปิดงานครับขอบคุณ
เจ็ดสิบสามรายการมี พัฒนศักดิ์เฉยเอี่ยม
สองพันห้าร้อยสี่ โดยการการราคาข้าวอินทรีย์
ครับ
เรียนพระท่าน
ประกันราคาหรือประกันรายได้
รายได้
จึงให้ขอความอนุเคราะห์จากพระท่าน ได้ผลักส่งเสริมและประกันราคาพันธุ์ข้าวอินทรีย์
ปัญหาเส้นเลือดใหญ่ของพี่น้องชาวอำเภอขุขันธ์
ครับผม
เราจะเรียนให้ท่านเป็นครับเชิญครับ แล้วก็คุณบัวลีนะครับได้มาคุยกับเราหลายครั้งนะครับแต่ว่าเมื่อเราไปขับเคลื่อนนะ